โอ้โห S-Pack ครับเบรกไปแล้ว
เบรกไปไหนตามไม่ทันเลยทีเดียว
เออ ไม่เป็นไรครับ อันนี้คือช่วงที่เขาพักมาทั้งวันนะฮะ ก็ปล่อยเขาเบรกไปก่อน จริงๆมีการกลับตัวโซนล่างด้วยนะ จะเปิดมาก็วิเคราะห์หุ้นเลยนะ <laughs> นะครับ ตอนนี้เรากำลังเฝ้า S-Pack กันอยู่นะครับ เป็นหุ้นที่ติดสแกนรายการเนิร์ดด้วยนะแล้วก็
ใช่
มีจังหวะ น่าจะมีจังหวะให้ซื้อในเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่3.38 บาทครับ กำลังคึกคักเลยนะ bid offer ตอนนี้มีแนวต้านอยู่3.40 บาท ผมยังไม่เปิดออเดอร์นะครับ ยังไม่ออกออเดอร์ ยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะ ขอรอดูก่อนนะครับว่าเขาออกมาเนี่ยเขาจะยืนได้หรือเปล่านะฮะ ราคาจากกรอบตอนนี้เลือกที่จะพักตัวนะครับ ผมอยากให้แท่งนี้เขาพักหน่อยนะสัก 5 นาทีก็คือ 1 แท่งนั่นเองนะครับ ถ้าจะไปค่อยไปแท่งถัดไป เพื่อให้ราคามัน ได้ตัดสินใจว่าออกจากกรอบมาแล้วจะ fall break หรือจะไปต่อนะครับ ถ้าแท่งนี้พักคิดดีแล้วว่าจะไปต่อแท่งถัดไปเดี๋ยวจะเป็นการรวบแล้วก็วิ่งต่อเลย ตอนนี้ต้องรออีกนิดนึงครับ นิ่งเลยฮะราคา bid offer เริ่ม bid นะน้อย 36 อ่ะมีแค่130,000นะครับ120,000แล้วก็ ทางฝั่งตรง ticker เนี่ยโดน sell อย่างเดียวเลยครับ36เนี่ย sell อย่างเดียวเลย แล้วก็มีการเติมเรื่อยๆนะครับ ยังคงมีการเติมเรื่อยๆอยู่นะ sell โอ้โห sell ตลอดทางเลยครับตอนนี้ แต่ว่า 3.36 เนี่ยเติมขึ้นมา150,000นะครับ เติม 350,000ครับโอ้เติมแบบนี้ยังไงก็ไปครับแท่งนี้นะ
อืมไปแล้วค่ะ
แท่งนี้นะครับ ไปแล้วครับ 40 นะครับ 40 รวบไม่รวบ <coughs> รวบไม่รวบครับ รวบไม่รวบครับ รวบไหมรวบไหม ยังครับนะ 40 เรียบร้อยครับ
อุ้ย
หมดตามครับ
พอแล้ว
40 ผมได้ 40 นะครับ อ่ะไปครับ จริงๆมันยังไม่พักนะ มันยังไม่พัก จริงๆมันต้องพักก่อนนะครับ ถึงจะตามได้จังหวะแบบนี้นะครับ แต่เราเห็นโซน 36 นะครับ มีการเติมอย่างต่อเนื่องครับทำให้เรากล้าที่จะ ตามกันไปเลยนะในชุดนี้นะครับ แล้วก็โอ้โหช่องโหว่เพียบเลย 44 ไม่มีใครตั้งเลยครับ ไปหนักอีกที 48 ครับ เดี๋ยวผมวางขาย 48 เลยนะฮะ ตอนนี้ 42 นะครับ 44 46 48 นะครับ ก็ประมาณ 4 ช่องครับ โดนค่าคอมอีกนิดหน่อยนะ <laughs> ก็คราวที่แล้วก็โดนค่าคอมไป 500 นะครับกำไร 4 ช่องควรจะเป็น 4,000 แต่ได้แค่ 3,500 นะครับ ยัง 40 กับ 38 อยู่นะ วนๆอยู่แถวนี้ครับ เพราะว่าราคายังไม่มีการพัก แต่การ break high ออกมาแล้วแท่งที่ 2 แท่งนี้ ไม่ได้ throwback กลับลงมาในกรอบเดิมก็ถือว่าแข็งแรงดีใช้ได้ครับ อาจจะขยับขึ้นไปต่อได้เลย ตอนนี้ 42 ใกล้หมดแล้วครับ เขาจะไปลิงหรือเปล่าวะลิงเท่าไหร่
เกือบจะลิ่งแล้วเนี่ย
ตอนนี้ 23%นะครับ
ตอนนี้
ลิงจะอยู่ที่ 3.58 นะครับแต่ผมไปก่อน ตอนนี้ 44 แล้วครับ ผมวางขาย 48 นะครับ ตอนนี้ 44 ใกล้ ยังโอ้โหยังไม่ใกล้เลยวันเนิร์ดอีก500,000กว่าหุ้นเนิร์ดเมาส์หน่อยสิ
หืม
44ครับ44จะหมดแล้วครับ44เหลืออยู่ 300,000 200,000ครับไล่ซื้อกันใหญ่เลยครับ 44หมดเรียบร้อยครับมีการเติมบิด44อย่างรวดเร็วครับโอ้โดนทิ้งด้วยโอ้44โดนทิ้ง
ไปละไปละ
350,000ครับแต่โอ้ยังเติมสู้อยู่ครับแต่เติมช้า ครับแสนกว่า 200,000แล้วครับอ่ะ ถ้าเติมช้าแบบนี้มีทางเดียวครับที่จะให้ราคาวิ่งต่อได้ก็คือต้องเหมา46ไปนะ <laughs> เอาเหมาต่อเลยนะฮะ46เริ่มมีการซื้อแล้วครับ44เรายืนยันแล้วว่า เติมอยู่นะครับเนี่ยมีการเติมบิดของ44มาที่ 400,000 กว่าหุ้นนะครับ อยู่ครับเอาโดนทิ้งครับโอ้โห44โดนทิ้ง 400,000 กว่าหุ้นเลยครับชัดๆเลยตรงนี้นะฮะ ทิ้งหนักมากครับแต่ก็เติมกลับขึ้นมาครับเติมมาแบบนี้ทิ้งมาแบบนี้เติมมาแบบนี้
โอ้โห
อ่ะ นะอยากจะพักหรือเปล่านะครับโซนนี้44ยังโดนทิ้งอย่างต่อเนื่องครับ44โดนทิ้งมาอีกแล้วครับหลักแสนอีกแล้วฮะ
<clears throat>
42ก็โดนทิ้งครับราคาพักตัวชัดเจนเลยฮะอย่างนี้ ตะกี้เราเห็นการกดราคาอย่างชัดเจนมากครับ44นะครับโดนทิ้งหนักๆ 3-4 ไม้เลยนะครับ ทำให้ราคาไม่ขยับไปต่อ นะครับก็อาจจะต้องเข้าสู่ช่วงการพักตัวครับหลังจากนี้
อืมเติม 338
38 3.38 นะครับเหมาไป 290,000นะครับ ซื้อกันหนักเหลือเกินโซนนี้นะครับ
มันสู้กันมากเลยโซนเนี้ย
ตอนนี้ผมเห็นแนวต้านใหม่ที่46นะครับเพราะฉะนั้นผมน่าจะขยับเป้าขึ้นไปได้อีกนะครับ2ช่อง เพราะว่าเวลาราคาผ่านแนวต้านมันชอบปรืดนะฮะ <laughs> จะไม่รู้จะใช้คำศัพท์อะไรดีมันชอบปรืดขึ้นไปเลยนะฮะ เอาละครับยืนได้ครับ42ไล่กลับขึ้นมาแล้วครับเริ่มไล่กลับขึ้นมาแล้ว คนที่ทุบเมื่อกี้นี้ก็คงกำไรออกไปแล้วนะฮะ ไม่ต้องกลับมาอีกนะไอ้ที่ถล่มใส่44เมื่อกี้เนี่ย
อืม
300,000 กว่าหุ้นหลายรอบเลยนะครับ โอ้ขยับแล้วครับ42แล้วครับมีการซื้อเข้ามา100หุ้น
เฮ้ย
ไปแล้วครับ44แล้วครับไล่ขึ้นมาแล้วครับ46ครับ46ครับ44ยังไม่เติมครับ42ก็ไม่เติมด้วยมีแค่ 80,000 กว่าหุ้นนะครับเติมช้าแบบนี้นะ น่าจะต้องตีกันมั่วซั่วครับถึงจะไปได้เร็วนะ44แสนกว่านะครับแบบนี้คนไม่ค่อยกล้าซื้อครับ เติมบิดน้อยคนไม่ค่อยกล้าซื้อแต่ส่วนมากมันชอบตรงข้ามครับราคาชอบไหลขึ้นนะครับในจังหวะที่คนไม่กล้าซื้อ46ชน2รอบแล้วพักครับจะผ่านให้ได้คือต้องเบรกแล้วครับ พักรอบนี้อย่าพักลึกนะ แล้วจะผ่านให้ได้ต้องรวบปึ๊บขึ้นไปทีเดียวครับถึงจะจบ46ได้แล้วก็มีโอกาสไปปิดลิงนะครับ 3.58 คือลิง เอาแล้วครับมาแล้วครับ46 48ครับเริ่มกลับมาแล้วครับสำหรับตัว S-Pack ครับ มีการรวบกันเกิดขึ้นนะครับโซนนี้46กับ48นะครับแต่กี้นี้46เติมโอ้46เติมเยอะแล้วครับ46เติมมา 500,000 กว่าหุ้นนะครับ โอ้โดนทิ้งอีกแล้วครับโอ้โหโดนกดราคาครับแต่48เหมามาแล้วนะ48เริ่มมีการซื้อแล้วครับ <coughs> เอาละครับตอนนี้ก็ตัดภาพมาอีกทีนึงนะครับ SPAC ที่ ผมกับเนื้อได้ซื้อไว้นะครับก็ขึ้นไปชนลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าก่อนที่เขาจะไปปิดลิงนะครับมันจะมีช่วงแก๊ง4โมงเย็นที่เข้ามาช่วงแรกๆนะครับก็ช่วงประมาณ 16 นาฬิกาแล้วก็ 16 นาฬิกา 5 นาทีครับมีการลากกลับลงมาครับแต่ไม่ได้ถึง stop loss ของเราที่เรามองไว้นะครับผมมอง stop loss ไปที่ 3.16 ซึ่งก็ลึกอยู่ราคาลากลงมาที่ 3.30 ครับ ไม่ถึง stop loss ครับทำให้รอดไม้นี้ไปแต่จริงๆอยากให้ลงมาลึกกว่านี้เพราะว่าอะไร ถ้า stop loss 3.16 แล้วราคาลงมาใกล้ๆสักประมาณ 3.20 น่ะมันจะเป็นโอกาสในการเปิดไม้ 2 และเล่นสวิงนะครับการเล่นสวิงชุดนี้จะทำให้ได้กำไรเยอะกว่าการที่ขายตอน new high ด้วยซ้ำแต่บังเอิญว่าไม่ได้นะครับไม่ได้เปิดไม้ 2 ด้วยนะก็เลยทำให้เราได้กำไรแค่ไม้แรกหลังจากที่ซื้อไปทุนประมาณ 3.40 นะครับตรงนี้ แล้วก็ถึง TP ที่ 3.50 ที่ผมตั้งไว้ครับ นะหลังจากนั้นราคาก็ทะลุไปที่ 3.58 ซึ่งเป็นลิงก์นะครับผมขายออกหมดแล้ว แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูพรุ่งนี้ครับว่า SPAC เขาจะเล่นกันต่อหรือเปล่า ถ้าเล่นกันต่อนะครับเขาก็จะเปิดโดดไปเลย แต่ว่าถ้าเขาพักตัวเขาจะเลือกลงมาแล้วมี stop loss อยู่ 3.30 นะครับทีนี้ ลองดูกันนะครับว่าราคาจะไปยังไงต่อ ถ้าเปิดย่อเนี่ยเข้าทางเลยนะ แต่ถ้าเปิดขึ้นก็ต้องมาดูทรงกราฟกันใหม่ครับ สรุปกำไรนะครับ การซื้อขายไม้นี้ของผมนะครับ ได้กำไรไปทั้งหมด 4,600 บาทนะครับ ได้กำไรทั้งหมด 5 ช่อง